สวัสดีครับ ผมนายเธียรธาดา ปานชูครับ อยู่ สองชฟห้า วันนี้จะมาพูดถึงการ vacuum การ vacuum จะใช้การเชื่อมต่อแค่ สอง อย่าง คือจากส่วนของสวิตช์ที่เป็นของตู้เย็นเข้าส่วนของ vacuum ตอนนี้ การเชื่อมต่อจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างสวิตช์เข้า gate เป็น low gate นะครับ เข้า low gate แล้วก็ต่อจาก gate ตัวนี้จะตรงกลางเข้าไปที่ส่วนของ เครื่องแว็กนะครับ การแว็กจะเดินเครื่องแว็ก โดยที่ปิด ตัว gate ก่อนนะครับ gate สีฟ้าปิดก่อน ปิด gate สีฟ้าเสร็จเดินเครื่องแว็ก พอเดินเครื่องแว็กแล้วให้เปิด gate สีฟ้า และทำการแว็ก จะใช้เวลาในการแว็กจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นาทีปิดขึ้นไปนะครับ แต่ ในบางที่ก็จะออกประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็อยู่ที่ว่าอันนั้น แต่ว่าแนะนำอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป โอเคครับ ในการแว็ก ส่วนนี้ พอเวลาแว็กเสร็จ ก็ให้ปิดเครื่องและดูประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีครับว่าเข็มตีกลับหรือเปล่า หรือเข็มลงไม่สุด ถ้าเข็มลงไม่สุดแปลว่าอุปกรณ์ มีน้ำยาที่เป็นน้ำยาทำความสะอาด ยาที่ไว้ล้างระบบหลงเหลืออยู่ แต่ถ้าลงแล้วเข็มเด้งกลับ ก็แปลว่าท่อมีการรั่วนะครับ อ่ะ ก็ สำหรับวันนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ